เข้าแถวกินข้าวค่ะ คนละจานเลยนะ กินกิน คนละจานคนละจานห้ามแย่งกัน ห้ามแย่งกันนะ คนละจานคนละถ้วย จัดไป เข้าแถวกินข้าวค่ะ เลี้ยงลูกข่อยเด้อ ลูกข่อยหาโต้ นี่มัมมัม หาโต้คนไหนนี่ นี่ละ เฮ็ดคลิปเลี้ยวสร้างรายได้มาเลี้ยงลูกนี่ละ สิได้น้ำเพิ่นบ่น้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิปเคี้ยวมาเลี้ยงลูกลูกแมวนี่ หาโต้ได้ค่ะ กินข้าวกับปลาทูค่ะ นี่นี่มัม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  กินกินกินข้าวกับปลาทูคงเนียนเนียนค่ะนี่ อ่ะหัวอาหารก็บ่อยากกินได้กินข้าวกับปลาทูติดแล้ว เบิ่งเด้อพี่น้อง เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงแมวนี่ล่ะนี่ค่ะ